เลือดกำเดาไหลจาก PM 2.5 เรื่องนี้เป็นความจริงหรือเปล่า มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันจริงหรือไม่ มาชมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ ในช่วงนี้ในสื่อโซเชียลมีการแชร์กันมากมายเลยนะคะว่า PM 2.5 เยอะจนกระทั่งทำให้เลือดกำเดาไหลโดยเฉพาะในเด็กเล็กนะคะ บางคนก็เป็นต่อเนื่องยาวนาน บางคนก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ล่าสุดนี้นะคะก็มีงานวิจัยของคุณหมอที่เชียงใหม่นะคะ มีการศึกษาว่าความสัมพันธ์ระหว่างฝุ่น PM 2.5 กับการเกิดภาวะเลือดกำเดาไหลนะคะ เกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ มีความสัมพันธ์กันจริงๆนะคะ สาเหตุก็เกิดจากการที่เมื่อฝุ่น PM 2.5 เข้าไปนะคะ อันด่านแรกที่คนจะได้รับก็คือที่จมูกนะคะ สูดดมเข้าไป PM 2.5 ก็เหมือนกับฝุ่นที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นี่แหละค่ะ ดังนั้นในคนที่มีภาวะภูมิแพ้เดิมอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะทำให้กระตุ้นการเกิดภูมิแพ้ได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้เยื่อบุจมูกนั้นอักเสบเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ที่เยื่อบุจมูกก็จะมีเลือดมาไหลเวียนค่อนข้างเยอะค่ะ ดังนั้นเมื่อเกิดการอักเสบนะคะ ก็จะทำให้เยื่อบุจมูกนั้นบวมนะคะ แล้วก็ทำให้เส้นเลือดนั้นเปราะได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ ก็เลยทำให้เกิดภาวะเลือดกำเดาไหลได้ค่ะรวมไปถึงเวลาที่มีภาวะเยื่อบุจมูกอักเสบนะคะ ก็จะรู้สึกคัดแน่นในจมูกค่ะ แล้วก็อาจจะมีน้ำมูกเยอะด้วย การสั่งน้ำมูกแรงๆ รวมไปถึงการแคะแกะก็จะทำให้เส้นเลือดนั้นแตก แล้วก็ทำให้เกิดเลือดกำเดาไหลได้ค่ะสำหรับวิธีแก้ไขนะคะ นอกเหนือจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เวลาที่เลือดกำเดาไหลแล้วนะคะ ก็คือการกดที่จมูกนะคะ ก้มหน้าลงนิดนึงนะคะ กดจมูกไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะคะ โดยทั่วไปเลือดก็จะหยุดไหลเองค่ะ แล้วก็ถ้าเลือดไหลลงคอนะคะ ก็ให้บ้วนทิ้งนะคะ เพื่อป้องกันการอุดกั้นของทางเดินหายใจค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังควรที่จะต้องไปรับการรักษาเพื่อลดอาการภูมิแพ้นะคะ เช่นอาจจะเป็นการทานยาแก้ภูมิแพ้นะคะ ซึ่งแนะนำว่าให้เป็นยาแก้แพ้แบบกลุ่มใหม่นะคะ แล้วก็ทานต่อเนื่องกันนะคะ รวมไปถึงถ้าเป็นเยอะนะคะ อาจจะต้องใช้สเตียรอยด์พ่นที่จมูกนะคะ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไประยะหนึ่งจนกว่าอาการจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ช่วยได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องออกไปข้างนอกนะคะ กลับมาก็ควรล้างจมูกด้วยน้ำเกลือนะคะ ก็จะช่วยทำให้ลดสารก่อภูมิแพ้ที่เกาะอยู่บริเวณเยื่อบุจมูกเราได้ด้วยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้ามีภาวะเลือดกำเดาไหลบ่อยๆนะคะ อาจจะต้องไปพบแพทย์เพิ่มเติมด้วยค่ะ เพราะว่านอกเหนือจากสาเหตุจากฝุ่นพิษแล้วนะคะ ก็ยังมีสาเหตุอื่นๆได้ค่ะ เช่น มีภาวะเลือดออกง่าย การขาดวิตามินบางอย่าง หรืออาจจะมีโรคอื่นๆแฝงด้วยก็ได้ค่ะ ดังนั้นควรไปตรวจเช็คให้แน่ใจก็จะดีกว่าค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดคิดว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยนะคะสำหรับใน YouTube สามารถกด Super Thanks ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราแล้วก็ทีมงาน สามารถกดให้ดาวได้ทาง Facebook นะคะ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจที่จะผลิตคลิปดีๆออกมาให้ท่านชมค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆ ตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ